ตอนนี้เกาหลีเหนือประสบปัญหาอินเทอร์เน็ตล่มทั้งประเทศนะครับหลังจากที่สหรัฐประกาศว่าจะเอาคืนหลังจากที่มีแฮกเกอร์มือดีไปโจรกรรมข้อมูลอินเทอร์เน็ตค่ายโซนี่นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์เรื่อง The Interview ครับ สำนักข่าว BBC ของอังกฤษรายงานว่าเมื่อวานนี้เครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตของเกาหลีเหนือเกิดปัญหาขัดข้องทั้งประเทศซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐประกาศเอาคืนกรณีแฮกเกอร์มือดีโจรกรรมข้อมูลเว็บไซต์ของค่าย Sony Pictures ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์อื้อฉาวเรื่อง The Interview ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับแผนลักลอบสังหารนายคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือ รายงานระบุว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือประสบปัญหาอินเทอร์เน็ตขัดข้องครั้งใหญ่ก่อนที่ระบบจะถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงเมื่อวานนี้และยังไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ ขณะที่นักวิเคราะห์นะครับบอกว่าเหตุการณ์ระบบอินเทอร์เน็ตของเกาหลีเหนือล่มเกิดเพียงไม่กี่วันนะครับหลังจากที่ผู้นำของสหรัฐประกาศจะตอบโต้อย่างเหมาะสมต่อผู้อยู่เบื้องหลังการแฮ็กข้อมูลเว็บไซต์ของค่ายโซนี่ ขณะที่สำนักงานสอบสวนกลางหรือ FBI นะครับเชื่อว่าแฮกเกอร์ในสังกัดของรัฐบาลเกาหลีเหนือคือผู้อยู่เบื้องหลังแต่เกาหลีเหนือได้ออกมาปฏิเสธครับ ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐยังสงวนท่าทีต่อกรณีนี้และก็กล่าวเพียงว่าทางที่ดีรัฐบาลเปียงยางของเกาหลีเหนือควรยอมรับว่าอยู่เบื้องหลังกรณีโจมตีเว็บไซต์และชดใช้ค่าเสียหายต่อระบบคอมพิวเตอร์ของ Sony Pictures และนอกจากนี้นะครับ 11 ชาติสมาชิกในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับได้ร่วมกันลงมติรับเรื่องเกาหลีเหนือให้เป็นหัวเรื่องหนึ่ง ของการหารือในคณะมนตรีความมั่นคงอีกด้วยครับ